ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ นี่เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มหัวใจหรือเพิ่มไลค์นั่นเองนะคะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็สามารถอ่านดูกันได้เลยนะ แล้วก็เลือกหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะเมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ได้ทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ครบเนาะ เมื่อกี้มีอยู่ สี่สิบ กว่าไลค์นะคะ แต่ก็ขึ้นมา เก้าสิบ กว่าไลค์แล้วนะ